ก็เป็นสิ่งที่เราชาวลาวชาวไทยศรัทธาอยู่แล้วนะ ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะสุขภาพแข็งแรงนะ ทำงานอะไรที่ ด้วยความตั้งใจโดยชอบธรรมก็ให้สำเร็จ
ชาวหนองคายเนี่ยถือว่า พวกเขาเป็นลูกหลาน หลวงพ่อพระใส ถือว่ามีเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านจะไปอยู่ในที่ไหนก็แล้วแก่ก็แล้วแต่ สงกรานต์ ก็จะต้องมาสรงน้ำท่าน เวลาเอาหลวงพ่อลงเนี่ยตรงหน้าโบสถ์นี่ไม่มีเดินไม่ได้เลย แล้วก็เป็นประจำทุกปีวันที่สิบสามเมษายน อัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงแห่รอบตัวเมืองหนองคาย ญาติโยมทั่วทุกสารทิศ ทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศก็ได้มาร่วมกันแล้วก็จัดงานตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบแปดก็อัญเชิญหลวงพ่อขึ้น สำหรับท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่จะ มีประสงค์จะมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ในช่วง ปีใหม่ไทยก็ขอเจริญพร
ที่พักแต่จองง่ายง่ายคุ้มค่าจะตายไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 